อ้าวคุณผู้ชมผมขอโทษทีผมลืมเปิดไมค์ ลืมเปิดไมค์ไปแค่4 นาทีเองไม่เป็นไรหรอก อัพได้แล้วทีนี้ อย่าลืมเลยนะ ตอนแรกบอกว่ากดอะไรนะเราไม่ได้ยินอ่ะ สงสัยเขาไม่มีหวังว่าคงจะไม่พูดเรื่องนั้นอีกมั้ง แล้วว่าแต่ไอ้เรื่องที่เธอพูดเรื่องอย่าลืม ก่อนจะพูดถล่มไลค์เธอพูดว่าอะไรเราไม่ได้ยินเลยมีแต่เสียงเกม ไม่งั้นเราจะเปิดดูเสื้อด้านใน เอ้ยเหมือนแกจะบอกถล่มดิสแล้วสักอย่างนะสงสัยหูฝาดเขาไม่มีอะไรหรอกมั้ง อ๋อโอเคโอเคหูฝาดหูฝาด ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยิน อย่าลืมด้วย นี่อย่าลืมลดเสียงหูฟังคุณก่อนที่หูของคุณจะแตกด้วย หรืออยากจะหูแตกก็แล้วแต่ครับ ไม่กินโปรตีนไม่กินโปรตีนกัน ใจเย็นไว้ก่อน ใจเย็นไว้ก่อนเราไม่ชอบโปรตีนอ่ะโปรตีนที่เท้าเธอโคตรเค็ม ไม่เอาไปโรงเรียนเราไม่อยากโดนกินส้นทีน เราไม่อยากกินส้นทีน แค่นั้นเราก็จะอ้วกตายอยู่แล้ววิ่งเข้าห้องน้ำไปเผื่อจะอ้วกอ่ะเราไม่กินส้นทีนนะ จำไว้ เราจะไม่มีทางกินส้นทีน พูดให้มันคำๆเฉยๆ มันคือเรื่องจริงครับคุณผู้ชมไอ้เรื่องที่ไกด์ให้ผมกินโปรตีนโอเคขอโทษครับ เขาไม่ได้ยินหรอกไกด์เสียงเกมดัง เอาล่ะคุณผู้ชมผมลดเสียงให้แล้ว ตอนนั้นดังเกินไป ผมไม่กินโปรตีน มันเค็มครับออกมาจากเท้าใครบางคนก็ไม่รู้ มูลมาทำไมมันถึงต้องมานาทีถึงแม้มันจะกำจัดไอตัวนี้ไม่ได้ แต่ว่าบอส ตัวบอสจีแมนโดยไม่มีอะไรก็สามารถเกือบจะกำจัดทำได้เลือดเหลือครึ่งแถมยังเป็นตัวกำจัดไอ้พวกตัวกระตุยเดียวเดี๋ยว มันมารับ damage แรงๆแทนอ่ะมันจะมารับ damage แทนแล้วตัวนักวิทยาศาสตร์เนี่ย คือตัวที่ทำ damage หลักแล้วกลายเป็นตีก็ตีเร็วอยู่แต่เพียงแค่มันค่อนข้างเสียเวลาแล้วยิ่งมีเยอะก็กลายเป็นว่าตีแต่ตัวเล็กๆแต่ตัวใหญ่ๆก็นานๆตีทีแบบนี้จะไปชนะได้ไง ก็จะต้อง ยัง รออีก17เวฟ ห้ามสาปแช่งฉันด้วย อย่าท่องว่าผมยอมแพ้นะครับได้โปรดคุณผู้ชม แม่ตาผมด้วย ผมยังไม่อยากเล่นกับใครตอนนี้เล่นกับน้องอยู่ กลัวความพยายามทั้งหมดจะเสียไป ทนครับถ้าอยากเล่น เอ้ยอย่าต่อยหน้าฉัน เย็นไว้ก่อน ที่ อ๋อใช่ไม่ต่อยหรอกไม่ต่อยแต่โดนเท้าแทนเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ยินอะไรไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคุณผู้ชมผมไม่ได้กินโปรตีน จริงๆนะผมไม่กินครับความจริงผมไม่กินโปรตีน ครับความจริงผมไม่กินโปรตีน เออไม่มีอะไรไม่มีผมไม่ได้กินโปรตีนครับ อย่าลดให้ผมแพ้เถอะผมขอร้องเล่นตั้งนาน ตอนนี้34แล้ว และความพ่ายแพ้กำลังมาเยือนเพราะกองทัพบอสไทเลตมาแต่ก็คงเอาชนะได้ง่ายๆ ด้วยวิชา Scientist Camera เป็น Scientist Camera อยู่ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น โคตรง่ายเลย เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ งั้นปิดไมค์เราปิดไมค์ได้ตลอดเวลาไหม เดี๋ยวบำวางเต็มยัง
หนึ่งแล้วตอบกลับว่าวู้ จะตอบกลับว่าอะไรดี
โอเค นี่ตัวเล็กๆนี่น่าเกลียดมาก ต้องรีบกำจัดมันออก
เราตอบอะไรนะ
เดี๋ยวค่อยส่งไกด์
นี่คือเด็กนะ ต้องให้มันมาจริงครับมันไม่ใช่เด็ก
อย่าลืมไปติดตามช่องไกด์ด้วย ไกด์ชื่อช่องว่าอะไร อย่าลืมไปติดตามชื่อ ช่องที่ชื่อว่าจอด้วยนะครับ <laughs> ติดตามช่องที่ชื่อว่า ติดตามช่องที่มีชื่อว่าจอด้วยไก่จอ เอ้ยไม่ใช่ช่องที่มีชื่อว่า เอ้ย โอเคเอาดีๆก็ได้ไกด์งั้นไกด์ชื่อช่องไกด์ชื่อช่องอะไรล่ะคนหรือว่าอะไร ช่องอย่าลืมติดตามช่องคนด้วย ใช่ใน TikTok มีคน หนึ่งชื่อว่าช่องคนครับ คนที่ชื่อว่า อย่าลืมติดตามช่องไกด์ที่ชื่อว่าคนด้วยนะครับ คนเดียวกับที่ให้ คนเดียว เขามีผู้ติดตามแค่21คนให้ผู้ติดตามเขาสักหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะได้ปลุกเขาตอนตี 5เยอะๆเฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ปลุกเขาตี 5ไม่ แล้วไม่อยากกินโปร ไม่อยากกินโปรตีน ไม่ปลุกตี 5ไม่ปลุกตี 5โอ้ยเราไม่เอาโปรตีนเราไม่เอาโปรตีนที่เท้าถ้าเป็นโปรตีนแบบเป็น ถ้าเป็นโปรตีนอย่างอื่นที่มันกินได้ที่ไม่ใช่ถุงเท้ากับรองเท้าอ่ะ ค่อยเราก็กิน อ๋อ โอเคได้เลยฝากซื้อไก่ใส่เกลือ ฝากซื้อไก่ใส่เกลือใส่มะเขือเทศด้วย ถ้าเธอบอกจะเอาเนื้อยัดปากเราขอบคุณมาก เราหยอกเล่นเราไม่ชอบมะเขือเทศ แมคโดซี อย่าพูดถึงเรื่องนั้นเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อย่าพูดถึงเรื่องนั้น ตอนนี้กำลังสร้างกองทัพล้านทีวี จะมี4ตัว ที่นี่ทีนี้พอมีตัวลูกกระจอกมามันก็จะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ไปทำอะไร ทีวีโมจิอะไร ข้าม อะไร เราไม่เดินเพราะต่อแล้วเดี๋ยวค่อยเดินพรุ่งนี้ต่อถ้าฝนไม่ตกนะ กลับบ้านมาแล้วจะไปอีกเหรอ อ๋อลืมไปเหลืออีก2 ชั่วโมง มัวทำอีโมจิอะไร คุณผู้ชมตอนนี้ผมไปเปลี่ยน skin มาแต่ตอนแรกตัวสูงหน่อยๆผมกลายเป็นเด็กบวมเรียบร้อย นี่ ผมไม่ใช่ <laughs> สัตว์ประหลาด ทำไมเหมือนท้อง ไม่ได้มีปรสิตเกาะหัวผมไม่มี ยอ ถ้าใครสังเกตดีๆก็จะเห็นปรสิตตรงนี้ แต่พอผมลงหน้าปรสิตอะมันไม่มีลูกตาให้ พอมันไม่มีลูกตาให้ผมก็เลยไม่ค่อยชอบ ก็เลยเอาหน้ากากมาแปะเหมือนกับว่าเรากำลังยิ้มอยู่แล้วภายใต้หน้ากากก็มีปรสิต ผมไม่ใช่ปีศาจผมคือมนุษย์ ธรรมดา ได้เดี๋ยวให้ร้านทีวี ตอนนี้เล่นอินเซนได้จะจบแล้วเนี่ย2เวฟคนหน่อย คุณผู้ชมขออนุญาตไปกินน้ำก่อน เอ้ยเราเห็นทั้งหมดแล้วแกแอบด่าใช่ว่าคลิปกากใช่ไหม คุณผู้ชมตะกี้ผมเพิ่งไปกินน้ำแดงข้างศาลเจ้าเสร็จแล้ว โอเคตอน เอ้ยไม่บาปครับไม่บาป จริงเหรอมีเงาอยู่หลังเอาด้วยเดี๋ยวคุณผู้ชม แป๊บนึงนะครับ เอ้ยไกด์อย่าสาบแช่งให้เราตายไวๆสิแป๊บนึงคุณผู้ชมขอปิดเสียงคุณผู้ชมครับ ความจริงอ่ะการกินน้ำแดงข้างศาลเจ้าเป็นเรื่องที่ผิดนะครับ อันนี้เป็นการกินน้ำแดงโอ้ อ่ะอันนี้ข้อคิดนะ ความจริงการกินน้ำแดงข้างศาลเจ้าเป็นเรื่องที่ผิดนะครับผมแค่เป็นมุกเฉยๆ อันนี้แค่เป็นมุก เฉยๆครับ น้ำตะกี้ผมไปกินสเลอปี้น้ำ เราไปกินเซเลปี้น้ำแดงมาไม่ใช่น้ำแดงฆ่าสัตว์ ไม่เฮ้ยอย่าเปิดลิกโล สิ่งนั้นเปิดไม่ได้ ห้ามเด็ดขาด จากตอนแรกติดลิขสิทธิ์แล้วติดลิขสิทธิ์มากกว่าเดิมอีก บะมูพิมพ์อะไรอ่ะ วันนี้คุณผู้ชมผมจะมาบอกการสนทนาของบะมูแบบเอเลี่ยนนะครับ บะบูพูดว่า โอมคำแรกบูพูดว่าโอโม คำต่อไปชื่อว่าพูดว่าโอส่วนคำต่อไปบูพูดว่า โอวู คำต่อไปชื่อว่า โอ โอกลาง โอเล็กโอใหญ่ แล้วก็ โอ โอโน มี 0-0เงาะสน มีนายวีบีวามีหน้ากาก นายพูดว่าคลิปกาก D W 8 8 2 2 6 8ไม่ใช่แล้วก็คำต่อไป W W 8 6 8 2 6 2เบอร์ปัน HKT 8525ฮะเดี๋ยวเราแพ้แล้วเหรอ ไม่ มองไม่เห็นโครงสร้างตะกี้นะครับมองไม่เห็นโครงสร้างที่ขานะครับโอเคคิดซะว่ามองไม่เห็นอะไรมาไกด์อยู่ไหน สุ่มกัญชาสักหน่อยแล้วกันสุ่มกัญชาแล้วแต่หัวมุมแรงๆเผื่อว่ามันจะได้ขึ้นมาแล้วก็จะไม่มีทางได้แล้วก็จะปลอบใจด้วยของแร เอาหมอมาอยากได้หมอ บูรอบนี้มาขอเล่นเป็นตัวไซเอนทิสบ้างได้ไหม
เป็นปัน
อะไร
เป็นปันช่วยแลกของกับมูหน่อยได้เปล่า
ตอนนี้
ที่เป็นปันแลกของกับมูเดี๋ยวนี้
แลกของกับบูใช่ไหม B A มีอะไร
เป็นปันช่วยเอาตัวเฮลิคอปเตอร์หน่อย
ใช่แพ้แล้ว คนละเซิร์ฟ อาคอปเตอร์
เอามันจะเอาไปแลก
บูต้องกลับมาพร้อมของนะ
ได้
มันไกด์อยู่กับคนละเซิร์ฟ
ไอ้ยมันเขามีนินจาเอาไหม
เอานินจาก็ใช้ได้
ได้น่า
แต่มันจะคุ้มไหมล่ะ
ไหม แล้วพี่คิดว่าคุ้มไหม
แต่นินจาก็เป็นตัว1%แล้วก็ค่อนข้างเก่งอยู่ในระดับหนึ่งนะ เห็นเขาเคลียร์บอสในด่าน insane ได้เฉยๆ
ไอ้ เฮ้ยมันเขาเอานินจาออกมันแต่ว่าเขาจะเอา เฮ้ยมันเขาใส่อากาศลงมา
ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Nightmare เอ้ยไม่ใช่โหมด insane ตอนนี้น้องมาแลกของอยู่ เธอยังตัวปุ่มเธอยังอยู่ดีไหมโอเคยังอยู่ดีน่าจะช่วยเราใน insane ได้เยอะเลย เก็บไว้ก่อน นี่ตอน นี้เราแต่งตัวแบบใหม่ เปลี่ยนขาตัวเองให้เป็นขาแบบปกติทั่วไปพอเวลาเดินเหมือนกับเท้ามันเหมือนกันอ่ะ ก็ดูน่ารักดีเหมือนโซนิกเอ้ยพูดคำนั้นไม่ได้ เอาพูดได้ดีกว่าเนี่ยปั่นเหมือนโซนิกเลยอ่ะ ปั่นรัวๆมองแทบไม่ทัน อ่ะเดี๋ยวให้ดูเท้า เหยียบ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 เท้าเหยียบเหยียบเหยียบ
เฮ้ยมันเขามี Titan Cinema Man
อันนี้นี่เนี่ย ก็แลกไม่ได้ ไม่คุ้ม
Titan Cinema Man
เยอะ
Cinema นะ Cinema 0.1%
อ่ะเอาไป ขอหมอหน่อย แล้วขอหมอหน่อยได้ไหมอ่ะ อันนี้เราแลกใครท่าน อันนี้เรา แลกร้านทีวีไปแล้ว
เป็นปัน เป็นปัน
น้องมีของที่ต้องจัดส่ง
อ่ะเรา
พี่มันปัน
รับอะไร
เขาให้เลเซอร์คามา
ก็คุ้มคุ้มโคตรโคตรคุ้มโคตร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  โคตรคุ้มแลกไปเลย
พรุ่งนี้มีส่งของนะ
มันคุ้ม
พี่ปันเขาให้ Titan Speaker Man มา
คุ้มคุ้มโคตรโคตรโคตรคุ้ม
พี่มันสนใจ Titan Speaker Man ไหม
อ่ะ ขอเอาหมอ
พี่มันเอา Titan Speaker Man ไหม
เอาคุ้มมากเลยนะสปีกเกอร์บุแรกเร็ว
เขาตัดสายอ่ะ พี่มันเขาตัดสาย
นะ Tv man มันกากเกินไปเขาไม่รับ
พี่ปันเขามี Titan Speaker Man รุ่นใช้แอปอัปเดต
อะไร
เขามี Titan ท่าน อันนั้นอ่ะ แต่ว่าเป็น 0.1% นะ ใช้แอปอัปเดต
นะมาบุลองแรกประกอบเผื่อเข้าใจดีถ้า เขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
ไม่ให้ พี่มันมูเหตุที่คนมูเทติดคน
อ่ะ งั้นคุณผู้ชมผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อน
วันนี้ให้ส่งแฟดเรามีแฟดไหมเนี่ย
เอา อย่าลืมช่วยกันโทรไปปลุกไกด์ตอนตี 5ด้วยนะครับ อย่าลืม โทรไปปลุกไกด์ตอนตี 5ด้วยนะครับ
ได้เดี๋ยว
ไม่กินบอส เราไม่กินบอสเราไม่